ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่2นะครับ ก็กำลัง ย้ายนะครับจาก
เดี๋ยวต้องค้ำอีกที
หนึ่งจุดไปอีกหนึ่งจุดนะครับเพราะว่าระยะทางก็ประมาณ100 เมตรนะครับ ก็ต้อง ไปหลาย รอบสักนิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังยกนะครับที่เห็นอยู่ครับเป็นต้นไทรนะครับของศาลเจ้าปู่ไทรงามครับ
ไปฝั่งโน้น
ซึ่งวันนี้ครับคณะกรรมการของศาลเจ้าปู่ไทรงามนะครับ ก็
เอาไม้
จะอัญเชิญนะครับ
ไม้อยู่ไหน
อัญเชิญต้นไทรต้นนี้ครับ ไป ประทับที่ศาลหลังใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานครับ เพราะต้นไทรมีขนาดใหญ่มากนะครับ
ทำไว้ก่อน
ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ มีผู้ที่มีความสนใจนะครับเป็นจำนวนมากนะครับที่เข้ามาชมครับ การย้ายต้นไทรของศาลเจ้าปู่ไทรงามนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นพักที่2นะครับในการที่ ย้ายเข้ามาแล้วเดี๋ยวอีก1ชุดนะครับอีก2 ถึง 3ชุดนะครับ จะค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อ จะเดินไปถึงสู่ ศาลหลังใหม่ทางด้านฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราต้องข้าม สายไฟที่สูงตรงนี้ไปนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะ ย้ายรถเครนนะครับเพื่อขยับ ต้นไทรไปอีกทีละช่วงทีละช่วงนะครับ ก็ ช่วงนี้ ก็มาช่วงที่2นะครับที่ขยับมานะครับ สำหรับที่เห็นนะครับที่ ถึงฝั่งตรงข้ามนะครับก็คุณสมชายแซ่อึ้งนะครับ ก็ซื้อบริจาคศาลเจ้าในราคา 18,500,000 บาทนะครับที่บริเวณนี้นะครับตั้งแต่ทางด้าน เสาไฟนะครับจนถึงบริเวณทางด้าน บ้านหลังเก่าๆตรงรถคันท้ายนะครับคุณสมชายแซ่อึ้งครับ ร่างปู่ไทรงามซื้อถวายให้กับศาลเจ้าเพื่อปรับเป็นทางเข้านะครับเป็นจำนวนเงิน 18,500,000 บาทนะครับ ก็ นี่แหละครับเป็นความศรัทธานะครับที่ คุณสมชายและคณะกรรมการนะครับมีความศรัทธาต่อ ต้นไทรต้นนี้นะครับซึ่งถือว่า เป็นความผูกพันนะครับที่เราจะอัญเชิญนะครับ ต้นไทรต้นนี้นะครับไป อยู่บนผืนดินนะครับของศาลเจ้าปู่ไทรงามหลังใหม่นะครับซึ่ง สร้างศาลเจ้าที่มีความสวยสดงดงามครับตอนนี้มูลค่ากว่า80ล้านบาทแล้วนะครับ แล้วคุณสมชายซื้อที่ดินบริจาคเข้าไปอีก18ล้าน5แสน ก็ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ90ล้านแล้วนะครับในการก่อสร้างศาลหลังนี้แล้วทางด้านนี้ครับก็อนาคตจะปรับเป็นทางเข้านะครับเนื่องจากสถานที่เดิมมีความคับแคบนะครับก็ไม่สามารถนำรถบัสรถคันใหญ่เข้าไปได้นะครับก็จำเป็นจริงๆครับที่ต้องซื้อที่ดินผืนนี้ครับ เพื่อปรับเป็นทางเข้าสำหรับศาลเจ้าปู่ไทรงามครับเดี๋ยวบ้านหลังนี้นะครับก็จะถูกรื้อออกนะครับเพื่อปรับภูมิทัศน์ เป็น ซุ้มประตูทางเข้าของศาลเจ้าปู่ไทรงาม ใน อนาคตนะครับซึ่งอันใกล้นี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ปรับพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับในการย้ายต้นไทรของศาลเจ้าปู่ไทรงามครับ